มันคิดว่าพี่จะเลี้ยวถูกไหมพอเห็นไฟเลี้ยวแค่ฝั่งนี้เขาก็จะตรงตัดหน้าพี่เลยเพราะไปคนละทางกัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าตรงไปไม่ต้องเปิดไฟฉุกเฉิน นะคะสนุกนะสิตัวเนี้ย
อืม
หลังจากนั้นขึ้นรถทุกครั้ง
เหมือนนักเรียนนะ
<laughs> ขึ้นรถทุกครั้งพี่ต้องล็อกประตูทั้ง4บานก่อน
ค่ะ
เมื่อกี้เราตกลงกันว่าต้องกดปุ่มไหนคะกุญแจล็อกเหมือนล็อกบ้านเลยเนี่ยทั้ง4บานทำงานแล้ว
อ่า
ฝั่งคุณน่ก็จะเปิดประตูไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
แต่ฝั่งพี่ยังคงเปิดได้โดยไม่ต้องปลดล็อก
เปิดได้ ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นไฟเลี้ยวเปิดคล่องยัง
เดี๋ยวนะ อันนี้เอ้าทำไมมันหยุดล่ะ
เราเปิดไม่เต็มที่
อืม
แล้วถ้าปิดไฟเลี้ยวล่ะคะ
อันนี้ขวาใช่ไหม อืม
เมื่อกี้เลี้ยวทางไหนนะคะ
เลี้ยวซ้ายค่ะขอโทษค่ะ
โอเค เป็นมุกไว้พุทธเป็นตะพุทธ
อันนี้ขวา
แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เฮ้ยก็ถูกแล้ว
ฉันรู้แล้ววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวครูบอยเลี้ยวขวาปุ๊บแล้วบางคน ตาแข็งใส่คุณครูด้วยนะคะคุณน้าบอกนี่เราเลี้ยวขวาแล้วค่ะก็ขวาไงค่ะครูมันเริ่มมีน้ำโหแล้วหลังๆพี่ดูดีๆพี่ทางไหนในมือขวาพี่อ้าวแล้วพี่เลี้ยวทางนี้ทำไมน่ะถามเราอีกนะเรื่องของพี่แล้วตอนนั้นอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเห็นไหมขับรถต้องมีสมาธิเยอะ พอพื้นฐานเราไม่แน่นนะคะเจอข้อมูลพวกนี้ไปอ่ะในหัวเราจะคิดแล้วบ้าบอเอ้ย
หยิกตัวเองก่อนนะนี่ซ้ายนะ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้มันเยอะขนาดนี้วะนี่แหละขับรถมันเยอะตรงปลายเนี่ยเราสามารถจับแล้วก็หมุนได้
อ๋อนี่นะ
พี่ลองจับแล้วบิดไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง เนี่ยไฟหรี่เราทำงานและหน้าจอทุกอย่างแสงมันจะ drop ลง
นี่คือไฟหรี่
ไฟหรี่จะเป็นไฟดวงเล็กๆซ้ายขวาข้างหน้ายังไม่ใช่ไฟหน้ารถนะ
อ่า
ใช้ตอนที่ใกล้ค่ำแต่ยังไม่มืดมากอย่างเช่นพี่ขับช่วง6 โมงโพล้เพล้อย่างเงี้ยอยากให้รถคันอื่นเห็นว่ารถเราอยู่ตรงไหนของถนนอย่างเงี้ยมีไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายแดงๆสว่าง
เพื่อ อื ม ค่ะ
ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีกว่าเราไปมืดๆแต่จริงๆสำหรับมือใหม่คุณน่าจะแนะนำว่าไฟหรี่ไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวมันงงก็ใช้ไฟหน้ารถไปเลยก็คือหมุนไปข้างหน้าให้หมดตอนนี้ไฟหน้ารถทำงานแล้ว
อืม อืม อันนี้เราใช้เฉพาะกลางคืนถูกปะ
ใช่ค่ะก็เหมือนไฟดวงโตสองทางให้เราเลยกลางวันไม่ต้องใช้เลยแต่ถ้าช่วงกลางวันมีโอกาสใช้ไหมใช้ได้ตอนที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆแล้วมันเกือบมืดอะค่ะก็ต้องใช้ด้วย
กลางวันคือไม่ต้องใช้อะไรเลย อืม อันเนี้ยเข้าใจว่ามัน automatic กับรถ คิดว่าแบบว่ามันเอาจริงๆเออมันโอ๊ย
อัตโนมือเนี่ยแหละค่ะ แต่มันจะมีบางรุ่นที่เป็น
อุ๊ย
auto แต่มันต้องมีคำว่า auto ตรงนี้เลย
อืม
ตอนนี้มันปิดไฟหน้ารถหมดหรือยังคะ
ค่ะ
พี่สังเกตไหมว่าตอนเปิดไฟหน้ารถสัญลักษณ์อะไรโชว์ที่หน้าปัดไหม
อุ้ยเอาใหม่ นู่นไงมีแล้ว
มีไหม ไฟหรี่กับไฟหน้ารถมันสัญลักษณ์เดียวกันเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องจำให้ได้ว่าคุณเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถ
อืมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยอ่ะ
ใช่ หลังจากนั้นถ้าไฟสูงล่ะคะสีอะไรโชว์ที่แผงหน้าปัดเรา ถ้าเราใช้ไฟสูงอยู่ทิ่มตาคนอื่นเขาอยู่อย่างเงี้ย
สีส้มไหม
ตอบมาก็ต้องฆ่านักเรียนทิ้งแล้วลองหมุนไปข้างหน้าให้หมดก่อนแล้วพี่ผลักก้านนี้ไปข้างหน้าดู สีอะไรคะ
สีน้ำเงินค่ะ
ตอนนี้เราใช้ไฟสูงใส่คนอื่นอยู่
อื
เปิดเมื่อกี้ผลักไปข้างหน้าเวลาปิดก็ดึงเข้าหาตัวค่ะเดี๋ยวมันดับไปเอง
ม แค่ดึงใช่ไหม
ใช่ค่ะดึงแล้วปล่อยเลย
อ๋อเหลือแค่ตัวสองตัวนั้น
ใช่แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถนะ
เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ได้เปิดแล้วเราดันไปเฉยมันไม่ติด
ไฟสูงไม่ทำงาน แต่บางทีเราไม่เปิดไฟสูงทำไมมันถึงติดตอนที่เราเปิดไฟหน้ารถปุ๊บน้ำเงินลอยอยู่เลยเวลาพี่เปิดไฟเลี้ยวบางทีอ่ะพี่ไม่ได้กดลงอย่างเงี้ยพี่ดันไปข้างหน้าด้วย กลายว่าระหว่างที่เปิดไฟเลี้ยวพี่แอบไปเปิดไฟสูงทิ้งไว้สมมุติถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมเราแอบเปิดไฟสูงทิ้งไว้พี่ลองดันค้างไว้ก่อนดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะลองปิดไฟเลี้ยวก่อน แล้วผลักไปข้างหน้าได้ไหมแล้วพี่ลองเปิดไฟหน้ารถดู ยังไม่ต้องดึงกลับนะ เปิดอีกแก๊กนึงเห็นไหมไฟสูงรอพี่อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ไฟเลี้ยวให้ถูกต้องก็คือเลี้ยวขวากดลงจริงๆห้ามผลักไปข้างหน้าด้วย เลี้ยวซ้ายก็ต้องยกขึ้นจริงๆ แต่นักเรียนบางคนชอบแอบผลักไปข้างหน้า
อืม
พอให้เปิดไฟหน้ารถอีกทีไฟสูงทำงานรออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการขับรถอะค่ะก็ต้องคอยเช็คว่า
เยอะเนาะ
บ้านเราตอนนั้นแหละ
เข้าใจว่าขับไปเลย
โอ้ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะชอบบอกนักเรียนบอกมีแค่ก้นกับขาขับรถไม่ได้คุณต้องมีทักษะด้วยมีปลายจราจรก็ไม่ค่อยรู้
ดูอย่างนี้ไปเรียนตั้งแต่ประถม
นี่ โอ้เขาก็ไม่เรียนก็เรียนแต่18โอ้โห
โอ้อย่างน้อยขับเป็นก่อนไงค่อยไป
นี่แค่ก้านไฟนะคะไอ้เรื่องไฟตัดหมอกเราทิ้งไปไม่ต้องไปใช้มันเอาแค่ส่องถนนได้ก็พอแล้ว
อ่า
ฝั่งนี้ค่ะก้านปัดน้ำฝนมาอีกแล้ว
เอาอีก
ของคนอื่นมันที่พี่ไปเรียนปัดแค่ด้านหน้าแต่รถพี่โชคดีค่ะมีปัดด้านหลังด้วย
ของพี่สอง
ถ้าเราจะฉีดน้ำฉีดกระจกด้านหน้าให้พี่ดึงก้านนี้เข้าหาตัวค้างไว้
เอาไป อ่ะอ่ะ
เห็นไหมมันก็จะฉีดและปัดอัตโนมัติหลังจากนั้นสมมุติฝนตกไม่เยอะ
ค่ะ
นานๆทีพี่อยากจะปัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ให้พี่ยกก้านนี้ขึ้นหนึ่งครั้งแล้วปล่อยมือเลย มันจะปัดหนึ่งครั้งแล้วหยุดไปเลย
อืม
เขาเรียกว่าปัดตามมือแต่ถ้าบังเอิญฝนตกต่อเนื่องพี่อยากให้เขาปัดต่อเนื่องให้หน่อยพี่ต้องกดก้านนี้ลงหนึ่งครั้งเบาๆก่อนอันนี้เลยป้ายไปแล้วค่ะมันปัดเร็วแล้วค่ะอย่างเงี้ยประมาณ4
อ่ะ โอ้ยแรง
วิมันถึงจะปัดมาให้ครั้งหนึ่งแต่พี่ไม่ต้องไปจับมันแล้วนะพี่จับพวงมาลัยขับไปเรื่อยๆได้เลยแต่ถ้าพี่กดลงมาเบาๆอีกล็อกหนึ่ง
อืม ปล่อย ค่ะ
นี่ก็จะปัดเร็วขึ้นตามปริมาณน้ำฝนที่เราเจอ ถ้ากดอีกล็อกหนึ่งนะคะ
อีกมีอีกเหรอ
นี่เร็วที่สุดแล้ว
มันเร็วขึ้น
ถ้าเราอยากให้เขาหยุดค่ะพี่ยกขึ้นบนสุดก่อนค่อยๆไล่ยกขึ้นไปจนกว่ามันจะยกไม่ได้ค่ะถ้ายกได้ก็ยกไปอีกแล้วปล่อย เดี๋ยวเขาหยุดไปเอง คุณณัฐเคยให้นักเรียนขับอยู่ในสนามนี่แหละคุณณัฐบอกเดี๋ยวปัดที่ปัดน้ำฝนหน่อยปัดปุ๊บเกือบเข้าฟุตบาทเอาพวงมาลัยไปด้วย พี่อย่าทำแบบนั้นนะคะโอเคไหมฮะเพราะปุ่มนี้เราต้องใช้ขณะที่ขับได้
จะพยายา ม
ไม่ใช่เรามาเปิดปัดน้ำฝนอยู่ในบ้านไม่มีประโยชน์เราต้องเปิดตอนที่ฝนมันตกได้ด้วย หลังจากนั้นปัดด้านหลัง
อืม
ถ้ากระจกไม่เปียกห้ามปัดนะไม่งั้นเดี๋ยวที่ปัดมันจะพังดังนั้นพี่ต้องฉีดน้ำฉีดกระจกด้านหลังก่อน
เอาละสิ
เอาละสิซึ่งแต่ละรุ่นนะคะไอฉีดด้านหน้าเหมือนกัน แต่ฉีดด้านหลังไม่เหมือนกัน
อือฮึ
บางรุ่นต้องผลักไปข้างหน้าน้ำฉีดกระจกจะฉีดให้
ค่ะ
บางรุ่นต้องหมุนเข้าหาตัวอีก
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคันนี้ลองผลักไปข้างหน้าดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ดูกระจกหลังนะ
ผลักไปข้างหน้า
ใช่ค่ะผลักไปข้างหน้าค้างไว้ว่าน้ำมันฉีดไหม ผลักได้ไหม เดี๋ยวสิ โอเคมันผลักไม่ได้งั้นก็ต้องหมุนเนี่ยตอนนี้พี่เห็นไหมเนี่ยคุณนัทบอกว่าถ้ากระจก
ไม่ไปข้างหน้านี่ ไม่ใช่นี่
เห็นไหมตรงนี้มันจะมีรูปน้ำอยู่เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าพี่ลองหมุนตรงนี้แล้วลองมองกระจกหลังมันฉีดไหม
ฉีด
เพราะฉะนั้นปัดข้างหลัง
อ๋อ
เนี่ย
เอาใหม่
พี่ต้องหมุนเข้าหาตัวค้างไว้
นิดนึงใช่ไหมคะ
ต้องหมุนมาให้สุดเลยค่ะค้างไว้ แต่ถ้าเกิดสมมุติฝนตกต่อเนื่องพี่อยากให้มันปัดต่อเนื่อง พี่เห็นคำนี้ไหมมันมี ing กับ on อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็หมุนเห็นไหมตอนนี้มัน off ตรงขีดขาวก็คือมันไม่ทำงานพี่ต้องหมุนไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ หมุนไปหนึ่งครั้ง
แล้วเดี๋ยวมันก็จะปัดนานๆกว่าจะปัดให้ครั้งหนึ่งแต่ก็ปัดต่อเนื่องอ่ะพี่ลองหมุนไปที่อันที่
อืมแต่ถ้าเราอยากให้มัน
on มันก็จะปัดต่อเนื่อง
เขาก็จะไปต่อเนื่อง
ใช่ ถ้าเราอยากจะปิดก็ off มัน แต่ไม่ใช่ขับอยู่บนทางด่วนปุ๊บเอ๊ะข้างหลังมันมัวจังเลยอยากจะปัดอันไหนนะข้างหน้าพี่ไม่เหลือแล้วนะ เข้าใจไหมคะ
โอ้ค่ะจะไม่ครับ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเราขับกลางคืนเราจะมาเปิดไฟเนี่ยส่องในรถไม่ได้ปุ่มพวกนี้มันจะมืดหมดเลยก็ใช้ระบบสัมผัสทั้งหมดื
โอ้ย อ ม
นี่แหละค่ะขับรถเพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะต้องหลับตาแล้วก็ทำตามคำบอกที่คุณณัฐบอกได้ด้วยจำลองการขับรถเวลากลางคืน เนี่ยคือที่สำคัญที่พี่ต้องรู้วันนี้ซึ่งเราจะถามทุกๆชั่วโมงเมื่อพักปุ๊บก็จะถามพี่เปิดปุ่มนั้นพี่ทำอย่างนี้
อืม อืม
เห็นไหมบอกแล้วขับรถไม่เครียด
ถ้าปัดน้ำฝนหน้าไม่ต้องหมุนแค่แตะ
ใช่ เนี่ยปัดหนึ่งครั้งตามมือนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเราจะฝึกเคลื่อนรถกันนะคะคุณนักเรียน
ค่ะโอ้ยค่ะ
และทำให้รถเราตรงให้ได้คำว่ารถเราตรงนะไม่ใช่ตรงกลางตรงนี้ไปตรงไม่ใช่พวงมาลัยไปตรงไม่ใช่ตัวพี่ตรงให้รู้สึกว่ารถตรง
ค่ะ ค่ะ ให้รู้สึกว่าเราจบ
ใช่ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเคลื่อนรถกันหรือยังคะ
อือหือ
วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเกียร์เพื่อจะเริ่มขับก็คือหนึ่งเหยียบเบรกเท้าก่อน
เหยียบเบรกเท้า
แล้วมือจับพวงมาลัยไว้นะ
เหยียบสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องเหยียบให้จมเลย
อ่ะ
ปลายเท้าอันนี้มันเลยเยอะไปนะพี่ต้องดึงส้นเท้ากลับมาหน่อยปลายเท้าห้ามเลยแป้นเบรกเยอะไม่งั้นเราจะเหยียบเบรกหนัก
อืม
หลังจากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนเกียร์ กดปุ่ม
แล้วไอ้ตรงเนี้ยล่ะ
อันนั้นลำดับหลังสุดเลยใช่ค่ะ
ยังอ่ะเหรอ
<laughs> เพิ่งบอกไปเลยเดี๋ยว <laughs> ตามกลับซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็กดปุ่มอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวค่อยๆกดนะคะ นะคะ
โอ้ย
เลื่อนมาที่ตำแหน่ง D ก่อน
เหนื่อย ตื่นเต้น
แล้วตรงนี้เป็นตัว D หรือยังคะจาก P เปลี่ยนเป็น D ยัง
ยังค่ะยังอู้ตายแล้วขอบคุณ
ไม่ต้องขอบคุณมันต้องบอกกันอยู่แล้วค่ะ <laughs> และตอนนี้มีสีแดงโชว์เกี่ยวกับอะไรอีกคะ
เบรกมือค่ะ
เนี่ยค่ะเบรกมืออยู่ที่เท้า
แล้วก็เท้านี้
พี่เหยียบลงไปเลยค่ะเหยียบให้จมเลย
อ๋อเหยียบให้ส้วมเลยใช่ไหม
กดลงไปเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนล่ะคุณนัท
นั่นแหละค่ะกดเลยค่ะ
ใช่เหรอทำไมมันหนักขนาดนี้ล่ะ
ใช่ค่ะกดลงไป หนักเลยค่ะกดอีกค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
กดอีกค่ะกดลงไปอีกโอ้กด
ไม่ได้อ่ะ
ลงไปอีกกดยัง
คุณนัท
ต้องกดอีกค่ะปล่อยเลยค่ะ
เอาปล่อยเหรอ
ปล่อยมา เห็นไหม
อ๋อ
นี่แหละค่ะคนแก่มันจะเข็ดเข่าหน่อย <laughs> อุ้ยมันไม่ได้คือคุมไม่ได้มันแข็งอย่างนั้นแหละค่ะ แต่เวลาเหยียบนะเวลาเหยียบมันจะไม่แข็งงั้นพี่ลองเหยียบดูเวลาถ้าเราจะให้เบรกมือทำงานพี่เหยียบปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ขา ไม่ไหว
นะคะเหยียบไปเลยมันจะเบามาก
มันอยู่ข้างบนเท้า
นะคะมันจะสูงขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
เนี่ยแล้วพี่ก็ปล่อยได้เลย มันสีแดงโชว์ไหมแสดงว่าพี่เหยียบเบาไป
โชว์ ไม่โชว์
เนี่ยต้องดังแก๊กก่อนเนี่ยเบรกมือทำงานแต่ถ้าจะปล่อยเขาพี่ต้องเหยียบลงไปให้สุดนี่แหละ
อืม ไม่ต้องสุดนี่
ต้องให้สุดจริงๆเวลาพี่จะใช้งานมันพี่ต้องเหยียบให้สุดเลยค่ะเนี่ย
สุดแล้วคะ เมื่อกี้มัน
พี่ต้องเหยียบสุดแรงเลย
อ่ะนะ
กดให้สุดแรงก่อนแก๊กเดียวไม่ได้ค่ะพี่ต้องเหยียบจนกว่าจะสุด
อันนี้แก๊กใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เปิดใช่ไหมเมื่อกี้
นี่เปิดถ้าสีแดงโชว์
เอ้ย อ่ะใช่สีแดงโชว์นี่คือเปิดแต่ถ้าเราจะปิด
มันทำงานอยู่ จะปิดก็ต้องเหยียบอีกครั้งหนึ่งให้สีแดงหาย
เหยียบให้สุด
แต่จริงๆตอนเหยียบใช้อะค่ะพี่ก็ต้องเหยียบให้สุดด้วยนะตอนที่จะให้มันเปิดอะค่ะไหนลองเหยียบใหม่อย่างเงี้ยเหยียบให้มันจมเลย
อืม
ต้องดังแก๊กๆไหลแก๊กอย่างเงี้ยเบรกมือมันถึงจะล็อกอยู่จริง
อ๋อ
พอเวลาตอนปลดมันก็เลยต้องกดแรงไงคะเพราะมันก็อยู่ลึก
ใจแล้วแล้วก็ทีนี้ก็
ถ้าจะปลดก็กดลงไปแล้วก็ปล่อยขึ้นมา นี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่วันหนึ่งพี่ไปหาลูกค้าแล้วพี่สวมกระโปรงอ่ะพี่ก็จะใช้เบรกมืออย่างนี้ลูกค้าคะอย่างเงี้ย แต่เราใส่กางเกงอ่ะดีแล้ว
อืม
หลังจากนั้นตอนนี้สีแดงที่หน้าปัดเราโอเคหรือยังคะ
ค่ะ
ดับหมดแล้วเราพร้อมที่จะเคลื่อนรถแล้ว
เหลือแล้วค่ะ
ดังนั้นพี่จับพวงมาลัยสองมือเลย เวลาจับนะพยายามอย่าไปกำมันแน่นนะคะแล้วก็ทิ้งน้ำหนักที่ข้อศอก ไม่ต้องเกร็งหัวไหล่นะคะก่อนที่เราจะเคลื่อนรถมองกระจกซ้ายมีใครมาใกล้ไหมมองกระจกขวามีใครมาใกล้ไหม
อือหือ ตัดเองนี่ค่ะ
ถ้าไม่มีเราถึงจะปล่อยเบรกเพื่อเคลื่อนรถได้
ค่ะ
คราวนี้พี่ลองมองไปที่แถบฟ้ากับแถบเขียวนะ
มันจะพุ่งไหมเนี่ย
มันไม่พุ่งถ้าเราไม่ปล่อยเยอะ เนี่ยพี่ลองปล่อยเบรกนิดๆก่อน ถ้ารถไม่เคลื่อนก็ปล่อยเหมือนกันเลยค่ะตอนนี้ตื่นเต้นกว่าพี่อีก
ตื่นเต้นอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น
โอ้ยจริงๆนะคุณนัทคุณไม่เคย
ก็เราไม่ยอมออกถนนนะเราเลยไม่รู้จักความเร็วของรถ
อ๋อ รีบคาดเข็มขัดเลยเหรอ
เอาไม่คาดได้ไงคะคุณครูก็ต้องคาดสิคะ
โอ้ยเหนื่อยเลย
ไม่คาดเดี๋ยวพี่โดนปรับ 2,000 ไอ้ 4,000 นะตำรวจเห็นน่ะ อย่ามองพื้นนะระหว่างทางอะค่ะพี่อย่าคิดว่าเราจับรถตรงแล้วมันจะตรงทางนะพี่ก็ต้องมองแถบฟ้าแถบเขียวถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงยังไงอะค่ะพี่ปรับพวงมาลัยได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จะลองดูว่าพี่ควบคุมรถอยู่ในช่องจราจรตัวเองได้ไหมในขณะที่มันไม่มีเลนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นรถที่ผ่านไปมาได้ใช่ไหมพี่ก็มองขวามองซ้ายไปด้วยมีใครเคลื่อนรถมาไหม
อืม จะดู
เราจะหยุดรถเมื่อไหร่นะพอที่ปัดน้ำฝนพี่อะค่ะเริ่มจะบังพื้นถนนทั้งหมด
อ
พอบังพื้นืถนนจนแตะขอบเหลืองด้านล่างของเวทีอะค่ะพี่เตรียมหยุดรถอย่างนุ่มนวลได้เลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องมองแถบเขียวด้วยแล้วก็มองระยะห่างด้วยอันนี้เป็นการซ้อมเมื่อเราหยุดรถติดไฟแดงตามคันหน้าตอนนี้ยังเห็นพื้นถนนอยู่ไหม
ม ค่ะ อืม ไม่เห็นแล้ว
เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย แล้วก็ดูข้างหลังด้วยมีใครมาป้วนเปี้ยนท้ายรถเราไหมืด้านซ้ายเราเข้าไปหาขอบฟุตบาทไหมด้านขวาเรายังมีระยะกับสิ่งกีดขวางไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อืม
ถ้ารถโรงเรียนเราต้องฝึกมองกระจกหลังด้วยแต่ถ้ารถเราเองอะค่ะมันมีกล้องช่วยอย่างเงี้ยจะมองได้ทั่วมากกว่าเพราะกระจกหลังอะค่ะมันยังมีท้ายรถบังอยู่
ค่ะ อือหือ
นี่แหละ ตอนนี้เราจะฝึกแบบมีทิศทางตอนไปข้างหน้าก่อนนะคะ
ค่ะ
คือมนุษย์เราถ้าเอาอะไรยัดเข้าไปมากๆสมองมันจะรับไม่ได้สุดท้ายมันก็จะแบบอึนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็วันที่เรียนวันแรกอ่ะมันทำข้อสอบทุกวันใช่ไหมคะ ลูกค้ามาหน้าบ้าน
วันละ100 ข้อ 100ข้อ
ลูกค้ามาหน้าบ้านหนูไม่รับค่ะวันนี้
อ๋อหนูกำลังทำข้อสอบอยู่
หนูปวดหัว หนูปวดหัว
ก็วันละ100ข้ออ่ะ
ลูกค้าจะมานวดนะ
เนี่ยค่ะเนี่ยฝึกความสัมพันธ์สายตามือแล้วก็เท้านะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มองในจอด้วยอย่างเงี้ย
นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ฉันต้อง ทำให้ได้
นี่แหละค่ะต้องมี mindset แบบฝรั่งฝรั่งเวลาเขาทำอะไรไม่สำเร็จอะค่ะเขาจะกลับมาย้อนดูตัวเองว่าฉันผิดขั้นตอนไหนไหม อันนี้บอกให้หยุดเรียง
นะโอ้ยขอโทษค่ะ
อ๋อแค่ไม่ไหวเองใช่ไหมแค่ไม่ไหวเองนี่คุณสอบตกแล้วนะคะเดินหน้าถอยหลังอยู่นะคะ
ไม่เขา
<laughs> คุณหยุดก่อนจุดที่กำหนดยังนับไม่ครบเสา5ต้นเลยนะพี่หยุดแล้วนะ
<laughs>
วันๆนับแต่เสา1 2 3 4 5หยุด
อุ๊ยอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ก็ตอนคุณนัทสอนในโรงเรียนเขาก็สอนอย่างนั้นแหละเพราะมือใหม่ไม่มี mark อ่ะ
เรื่องจริงเลยเห็นเสาไม่ได้เลย
กระจกขวาได้สนใจเขาบ้างไหมคะ พี่ต้องมองสลับทั่วๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
ให้คิดว่าเรากำลังถอยอยู่ในหมู่บ้านเราถนนเส้นนั้นแหละหน้าหมู่บ้านเด็กใส่ชุดโกโกวาวิ่งอยู่อย่างเงี้ย ก็ดูทางซ้ายด้วยนะคะ เนี่ยมาดูในกระจกตอนนี้พี่เห็นรถไหม
เห็นค่ะ
เห็นในกระจกไหมมีรถไหม
อ๋อไม่เห็น
เห็นไหมเขาเรียกว่าจุดบอดคันนี้อยู่คู่กับเราถ้าขับถนนจริงอ่ะพี่ก็ต้องใช้
อ๋ อ
shoulder check เหมือนฝรั่งบอกก็คือมองข้ามไหล่ไปมองจอใหญ่นี้ด้วย
อื ม
เห็นไหมมิติมองกระจกอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
อืม ซี
หลังจากนั้นค่อยๆแตะเบรกหยุดรถช้าๆอย่างนุ่มนวลอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ นี่ถูกต้องตอนนี้เราจะเคลื่อนไปข้างหน้าไปหาเวทีเหมือนเดิมนะพี่ก็เปลี่ยนเกียร์ตำแหน่งเดินหน้าเลยนะคะ
เอ๊ะเราอยู่ R เราต้องไป D
หลังจากนั้นถ้าเป็นดีปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่พี่จะปล่อยเบรกเท้านะเช็คซ้ายเช็คขวาเหมือนเดิมเลยถ้าไม่มีใครมาใกล้
ซ้ายขวา ค่ะ
ระหว่างนี้ก็จ้องแค่จุดนั้นนะคะแล้วทำรถเราให้ตรง
ค่ะ
ปรับตามที่พี่รู้สึกได้เลยนะ
อืม
ผิดถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณน่าจะได้รู้ว่าพี่มองโอเคหรือยังแล้วก็อย่ามองพื้นนะถ้ามองพื้นนะคะมันจะอยู่ในเลนไม่ได้เลยการที่เราขับรถด้วยความเร็วสูงแล้วมองแค่พื้นเหมือนพี่วิ่งเร็วๆแล้วมองแค่เท้าตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปข้างหน้ามองกระจกขวาทำไมคะ
อ๋อขอโทษค่ะ <laughs> มองมอเตอร์ไซค์
ไม่มีมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ทั้งนั้นแหละพอตอนให้มองนะก็ไม่มองมอเตอร์ไซค์ดิฉันหรอกพอตอนว่างจัดไม่มีอะไรทำมองแค่ข้างหน้ามันเขินๆอ่ะเพิ่มภาระซะหน่อยละกัน <laughs> ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยพี่รู้ไหม
ขำ ค่ะ
เราอยู่ตรงกับเขายัง
กำลังจะตรงแล้วค่ะ <laughs> กำลังพยายามให้มันตรง
แล้วตอนนี้มันตรงไหมถ้าเกิดถึงจุดที่เราจะไปหยุดอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าตรงนะ คิดว่าตรงเพราะว่าเมื่อกี้ตัวเราอยู่ตรงนี้ตอนรอบแรกอะค่ะ
ห้ามจำว่าตัวเรานะพี่ต้องจำความรู้สึกที่มองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เนี่ยถ้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่คิดว่ารถเราจะตรงกับสีอะไร
สีตรงแล้ว
ตรงกับ
สีฟ้าเขียว
ฟ้าเขียวตรงนู้นใช่ไหมหรือว่าสีแดงตรงนี้
ใช่ค่ะ ไม่แดงนะแต่ตัว
แล้วพี่โยกมาทางนี้ทำไม <laughs> แสดงว่ามันไม่ตรงจริงคุณหลอกดาวเนี่ยตอนนี้เราจะอยู่ตรงประมาณเหลืองๆแดงๆมากกว่า
ใช่ค่ะเขียวเหลืองแดง
แล้วตอนนี้พี่บังถนนหมดหรือยัง
หมดเริ่มจะหมดแล้วค่ะ
จุดที่เราจะหยุดกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อกี้เราแค่มีความเชื่อไปเองว่าเราตรงแล้ว แต่ความรู้สึกจริงๆก็คือมันยังไม่ตรง
มันยังไม่ตรง
ใช่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะขับรถออกนอกเลนตัวเอง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ
ความสุข